สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดในเรื่องของกลูต้ากันนะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนถามมาเยอะเลยว่ากินกลูต้าของอะไรอยู่นะตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกันนี่ยี่ห้อนี้เลย OCL กลูต้าไทโอนนะคะ ตัวนี้ไม่ได้แบบว่ามารีวิวให้ฟังนะคะ แต่คือมาบอกให้ฟังว่ากินคือตัวนี้ที่กินอยู่นะคะทำไมถึงไว้วางใจกลูต้าตัวนี้ เพราะว่ากลูต้าตัวนี้เนี่ยมีอย.แล้วก็ถ้าเรา search ไปว่ากลูต้าที่มีอย.เนี่ยตัวนี้จะขึ้นมาแบบเป็นตัวต้นๆเลยนะจำไว้นะยี่ห้อ OC นะคะ ก็ใน1กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด 20 เม็ดนะคะ จะมีทั้งหมด 2 แผงแผงละ 10 เม็ดนะคะพิมก็กินมาแล้ว 6 วัน ถามว่ามันดีขึ้นในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างแรกเลยรับประทานไปแล้วไม่เกิดอาการอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะ ก็คือรู้สึกปกตินะคะ แล้วก็ผิวใสขึ้น ถามว่ารู้ได้ไงว่าใสขึ้น เพราะว่าคุณครูทักค่ะ คุณครูที่โรงเรียนถามว่าเจ้ากินอะไรมาทำไมมันขาวอย่างนี้อะไรเงี้ยเราตอนแรกเราก็ไม่รู้ตัว พ่อเราแบบป้าเราอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าอยู่บ้านเดียวกันมองกันทุกวันอ่ะมันก็แบบดูไม่ออก แต่คนรอบข้างหลายคนก็ทักว่าขาวขึ้นอะไรเงี้ยดูใสขึ้นนะอะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนที่จะปิดเทอมอะค่ะ คือไปพวกเขาใหญ่ไปทะเลบ่อย แล้วก็เจอแดดบ่อยด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามันจะช่วยเข้าไปผลัดเซลล์ผิวเราให้ไวขึ้น สมมุติว่าปกติการผลัดเซลล์ผิวของคนเราเนี่ยจะ 14 วันใช่ไหมเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าตัวนี้คืออาจจะช่วยทำให้เร็วขึ้นอาจจะ 11 วัน 12 วันก็ผลัดเซลล์ผิวแล้วนะคะ แล้วก็หลายๆคนที่อายุมากขึ้นอาจจะเลข 3 เลข 4 อะไรเงี้ย แต่เลข 3 มันก็ยังไม่ถือว่ามากนะ ถ้าเลข 4 เลข 5 เงี้ยคือวัยที่แบบว่าผิวไม่ค่อยผลัดเซลล์เท่าไหร่นะคะ ก็คือผลัดเซลล์ยังไม่ค่อยได้ดีอะไรเงี้ย ก็ลองรับประทานตัวนี้ไป มันก็จะเข้าไปช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ไวขึ้นนะ ก็คงจะแบบ ขาวไวขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็มีส่วนผสมของกลูต้า แล้วก็หลักๆของเขาเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของวิตามินซีนะคะ วิตามินซีเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าจะช่วยในเรื่องของความใสอยู่แล้วนะคะ หลายๆคนไปซื้อวิตามินซีมารับประทานเพราะว่าคิดว่ากินไปแล้วมันจะขาว แต่จริงๆมันไม่ได้ช่วยในเรื่องของความขาวแบบโดยตรง แต่มันจะช่วยในเรื่องของความใสนะคะ ลองสังเกตนะเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าเราไปกินแบบพวกผลไม้ที่แบบมีรสเปรี้ยวเยอะๆใช่ไหม หรือว่ากินฝรั่ง ฝรั่งเนี่ยมีวิตามินซีสูงมากนะคะ ถ้ากินบ่อยๆเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่าผิวมันใสขึ้น แต่บางผลไม้เนี่ยที่มีรสเปรี้ยวหรือว่ามีรสหวาน มันจะมีส่วนผสมของน้ำตาลที่ทำให้อ้วนใช่ไหม ก็ พิมก็เลยไม่เลือกที่จะกินผลไม้เลยพวกนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะ แล้วก็ขี้เกียจกินผลไม้ด้วย เพราะว่าไม่ชอบกินผลไม้ ปกติจะเป็นคนชอบกินผักมากกว่านะคะ ก็ ลองไปซื้อตัวนี้มารับประทานดูนะคะ คนที่ไม่ชอบกินผลไม้ มีปัญหาในเรื่องของผิวอะไรเงี้ย คนที่ไม่ชอบกินผักผลไม้เนี่ยจะมีปัญหาของเรื่องผิวแห้ง ผิวเสียอะไรเงี้ยง่าย แล้วก็ผิวจะคล้ำง่าย แล้วก็จะมีแบบพวกเขาเรียกว่าจุดด่างดำอะไรได้ง่ายอย่างนี้ใช่ไหมก็ลองไปซื้อมารับประทานดูนะคะ ก็ถือว่าเลิศ แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยคือดีขึ้นนะ ก็ถามว่าทำไมถึงกล้ามาพูด เพราะว่าคือรับประทานมาแล้ว แล้วมันรู้สึกว่ามันใสขึ้นจริงๆเลยมาพูดให้ฟังนะคะ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่ว่าคือพิมกินมาแล้วนะคะ มันเป็นกลูต้าอัดเม็ดนะ มันไม่ใช่แบบแคปซูล แล้วก็มีหลายๆคนเคยถามพิมว่า พี่พิมคะกลูต้าบางชนิดที่เขาบอกว่ากินแล้วแบบเจอแดดไม่ได้อะคืออะไร พิมก็งงเหมือนกันนะ มันคืออะไรอะทำไมถ้ามันดีจริง มันก็ไม่น่าจะมีผลกระทบถูกไหมเราไม่สมควรที่จะไว้วางใจกินกลูต้าแบบนั้นนะคะ แต่กลูต้าตัวนี้คือถ้ากินไปแล้วสามารถโดนแดดได้ตามปกติ แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของปัญหาที่แบบว่า กินไปแล้วตับไตไส้พุงจะเสียหาย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีอย.อะไรเรียบร้อยอย่างที่บอก เดี๋ยวให้ดู อีกครั้งนี้ ก็คือมีอย.นะคะ เขาจะการันตีมาเลยว่าไม่มีสารตกค้างหรือก่อให้เกิดมะเร็งในลำไส้หรือในตัวก็แล้วแต่นะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นกลูต้าที่ค่อนข้างปลอดภัยมากๆนะคะ แล้วก็การผลิตกระบวนการการผลิตเนี่ยมันค่อนข้างเจ๋งมากๆ แล้วตัวนี้นะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ เจ๋งค่ะ รับรองได้ แล้วก็คือพิมพ์กินจริงๆนะ ไม่ได้แบบมาพูดรีวิวเฉยๆ คือรับประทานจริงๆนะคะ ตอนนี้ก็อะไรที่ทำให้ขาวได้ก็พยายามอยู่ เพราะว่ารู้สึกดำขึ้นมากๆจริงๆ จากที่ไปเล่นน้ำทะเลมานะคะ ก็ถ้าใครมีเคล็ดลับความสวยความงามก็สามารถแนะนำพิมพ์มาได้เหมือนกัน เพราะบางทีพิมพ์ก็ไม่ได้รู้อะไรลึกซึ้งขนาดนั้น แต่คือถ้าเรากินแล้วมันดีแล้วก็มาแนะนำหรือเราไปฟังใครเขามาพูด แล้วมันดีจริง หรือมันเป็นสิ่งที่ดีขั้นตอนที่ดีแล้วก็จะมาพูดให้ฟังนะคะ ก็แนะนำกันมาได้นะสำหรับหลายคนที่แบบว่าอาจจะมีความรู้ในเรื่องความสวยความงามอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถซื้อได้นะคะ OC L Glutathione นะคะ สายวายซื้อได้ตามห้างทั่วไปเลย